จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับฟุตบอลโลกประจำปี 2022 ที่ประเทศกาตาร์ครับเราก็ได้รู้ผลกันแล้วครับว่าใครเป็นแชมป์โลกในปีนี้ครับซึ่งแชมป์โลกในปีนี้ก็ได้แก่ฟ้าขาวอาร์เจนตินานั่นเองนะครับและสำหรับวันนี้นั้นทางทีมงานพับสนามเราก็ได้จัดทีมยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์บอลโลกนี้มาให้ชมกันเลยครับโดยต้องขอบอกว่าอันนี้เป็นทีมงานของเราเท่านั้นที่จัดกันเองครับส่วนทีมของทุกคนเป็นแบบไหนก็สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับและสำหรับทีมยอดเยี่ยมประจำฟุตบอลโลกปี 2022 ของพับสนามนั้นเราจะใช้ระบบ 4-3-3 ครับ ไปเริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูกันก่อนเลยละครับสำหรับตำแหน่งนี้นั้นมี 2 คนเป็นแคนดิเดตครับสำหรับพวกเราคนแรกก็คือเอมี่มาร์ติเนสครับผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมประจำบอลโลกหนนี้นั่นเองละครับกับอีกหนึ่งคนคือโดมินิกลิวาโควิกครับจอมหนึบจากโครเอเชียนั่นเองละครับซึ่งในตำแหน่งนี้นั้นพวกเราขอเลือกเป็นลิวาโควิชครับพอก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกนั้นประตูโครแอตรายนี้ต้องบอกว่า no name มากๆครับเมื่อเทียบกับมาร์ติเนสต่างจากมาร์ติเนสครับที่ค่อนข้างจะเริ่มมีชื่อเสียงพอสมควรแล้วล่ะครับสำหรับบอลโลกหนนี้สำหรับผลงานของลิวาโควิชก็ต้องบอกว่าไม่เลวเลยล่ะครับช่วยเซฟโครเอเชียได้เยอะมากๆครับแถมยังเป็นฮีโร่ช่วยเซฟดวลจุดโทษถึง2นัดในเกมน็อกเอาท์อีกด้วยก็ต้องบอกเลยครับว่าผู้รักษาประตูชาวโครแอตคนนี้นั้นดูดีสุดๆเลยนะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูนั้นพวกเราขอเป็นโดมินิกลิวาโควิชแล้วกันนะครับ มาต่อกันที่แบ็กโฟร์4คนครับสำหรับทางแบ็กขวานั้นนักเตะเด่นๆในบอลโลกหนนี้ต้องบอกว่าน้อยมากๆครับแต่มีคนหนึ่งครับที่ค่อนข้างจะโดดเด่นขึ้นมา1คนเลยล่ะครับนั่นก็คือฮักลาฟฮาคิมี่ครับจากทีมชาติโมร็อกโกนั่นเองนะครับสำหรับนักเตะรายนี้นั้นผลงานก็ต้องบอกว่าดีสุดๆไปเลยนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โมร็อกโกนั้นผ่านเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศแล้วก็คว้าอันดับ4มาครองได้ครับ ข้ามมาที่ฝั่งซ้ายกันบ้างครับสำหรับทางแบ็กซ้ายนั้นพวกเราขอเลือกเป็นเตโอเอดองเดสจากทีมชาติฝรั่งเศสครับสำหรับเตโอนั้นต้องบอกเลยครับว่าเจ้าตัวได้ลงสนามเพราะจังหวะชีวิตจริงๆเลยนะครับเนื่องจากแรกเดิมนั้นตำแหน่งแบ็กซ้ายของฝรั่งเศสต้องบอกว่าเป็นลูก้าเอดองเดสพี่ชายของเจ้าตัวนั่นเองแหละครับที่จะเป็นตัวหลักในทีมชุดนี้แต่ด้วยอาการบาดเจ็บทำให้ตำแหน่งนี้นั้นหวยเลยมาออกที่เตโอผู้เป็นน้องนั่นเองแหละครับหลังจากได้ลงสนามก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวทำผลงานได้ดีเกินคาดมากๆครับช่วยฝรั่งเศสได้ทั้งเกมรุกและเกมรับถึงแม้ในเกมรอบชิงเจ้าตัวผลงานอาจจะดู drop ไปครับจนทำให้ถูกเปลี่ยนตัวออกเร็วไปหน่อยครับแต่ผลงานโดยรวมในทัวร์นาเมนต์นี้ต้องบอกเลยครับไม่มีใครเด่นเกินกว่าเขาแล้วครับสำหรับเตโอเอดองเดสครับ มาต่อกันที่คู่เซนเตอร์แบ็กกันบ้างครับคนแรกผมเลือกเป็นลาเฟลวารานจากทีมชาติฝรั่งเศสอีกหนึ่งคนครับสำหรับวารานนั้นเจ้าตัวเริ่มฟุตบอลโลกหนนี้ด้วยอาการบาดเจ็บครับทำให้นัดแรกเจ้าตัวนั้นไม่ได้มีชื่อลงสนามครับแต่หลังจากหายจากอาการบาดเจ็บแล้วต้องบอกว่ากองหลังแมนยูไนเต็ดรายนี้ก็กลับมายืนเป็นตัวหลักให้กับทีมตาไก่ได้ครับแล้วก็ผลงานถือว่าสุดยอดตามมาตรฐานของราฟาเอลวารานเลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนที่ผมจับคู่กับราฟาเอล วารานนั้นคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากดาวรุ่งของโครเอเชียอย่างยอตโก้ กวาดิโอนครับกอมแก่งจากตาหมากรุกนั่นเองแหละครับสำหรับกวาดิโอนนั้นต้องบอกว่าผลงานเด่นเกินคาดจริงๆครับเพราะถือเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของโครเอเชียเลยก็ว่าได้ครับช่วยปัดกวาดเกมรุกของฝ่ายตรงข้ามได้แทบจะทั้งหมดเลยล่ะครับและต้องบอกว่าอายุยังน้อยอีกด้วยดูแล้วกองหลังรายนี้จบบอลโลกไปหนนี้นี่ทีมใหญ่ลุมคว้าตัวอย่างแน่นอนครับแล้วก็อนาคตไกลครับ ขยับขึ้นมาที่แดนกลาง3คนกันบ้างครับเริ่มที่ตำแหน่งกลางรับกันก่อนเลยครับผมเลือกเป็นโซฟิยาน อัมราบัตตัวรับจากประเทศโมร็อกโกครับคงไม่ต้องพูดอะไรมากครับสำหรับกองกลางรายนี้เพราะผลงานของเจ้าตัวนั้นแสดงให้ทุกคนประจักษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับทั้งการเข้าบอลที่ดุดันเล่นบอลฉลาดและยังมีความทุ่มเทอีกด้วยครับดูท่าแล้วมีโอกาสจะย้ายซบทีมใหญ่ในยุโรปแน่นอนครับสำหรับอัมราบัต มาต่อกันที่คู่มิดฟิลด์กันบ้างครับคนแรกผมเลือกเป็นจอมเก๋าอย่างลูก้าโมดริชครับสำหรับจอมเทคนิครายนี้คงไม่ต้องมีอะไรพูดกันมากนะครับซึ่งถึงแม้บอลโลกหนนี้เจ้าตัวจะอายุปาเข้าไปถึง35ขวบแล้วแต่ก็จังหวะการเล่นแล้วก็ความทุ่มเทต่างๆยังมีเต็มร้อยเช่นเดิมครับและนี่ถือเป็นนักเตะคนสำคัญที่สุดของทัพโครเอเชียเลยก็ว่าได้ครับที่ทำให้ทีมนั้นไปไกลถึงรอบรองชนะเลิศครับ ส่วนคนสุดท้ายในแผงกองกลางที่ผมเลือกมานั้นผมเลือกเป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์อย่างเอนโซ เฟอร์นันเดสครับกองกลางจากทีมชาติอาร์เจนตินาครับสำหรับเอนโซ เฟอร์นันเดสนั้นผลงานในบอลโลกหนนี้ถือว่าดูดีเลยทีเดียวครับเกมเปิดสนามนั้นเจ้าตัวออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองครับแต่เนื่องด้วยทำผลงานได้โดดเด่นแล้วก็ประทับใจโค้ชของอาร์เจนตินาอย่างสคาโลนี่นั้นทำให้กองกลางรายนี้นั้นดูยึดสัมปทาน 11 ตัวจริงยาวเลยละครับตั้งแต่เกมที่ 2 จนถึงเกมรอบชิงชนะเลิศถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองเลยละครับ มาถึง 3 ตัวรุกกันบ้างครับเริ่มที่ตัวรุกฝั่งซ้ายครับตรงนี้คงเดากันไม่ยากใช่ไหมครับเขาคนนั้นก็คือประธานเป้หรือคิลิยัน เอ็มบัปเป้นั่นเองแหละครับสำหรับเจ้าของรองเท้าทองคำรายนี้นั้นผลงานคงไม่ต้องพูดกันอะไรมากมายครับการันตีด้วยดาวซัลโวฟุตบอลโลกหนนี้ที่จำนวน 8 ประตูครับและก็มีส่วนร่วมทำประตูของฝรั่งเศสไปถึง 10 ประตูจากทั้งหมด 18 ประตูที่ยิงได้ครับแบ่งเป็นยิง 8 แล้วก็จ่ายให้เพื่อนอีก 2 ครับแถมยังยิงแฮตทริกในเกมชิงชนะเลิศอีกด้วยก็ต้องบอกเลยครับว่าเหมาะสมกับทีมยอดเยี่ยมด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับ หลังจากไปที่ฝั่งซ้ายกันแล้วเราข้ามมาที่ตัวรุกฝั่งขวากันบ้างครับพวกเราเลือกเป็นลีโอเนล เมสซี่นั่นเองแหละครับสำหรับผู้ชายคนนี้นั้นไม่ต่างจากเอ็มบัปเป้เลยล่ะครับเพราะแบกอาร์เจนตินามาจนได้แชมป์ด้วยผลงาน 7 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ครับพ่วงด้วยรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์อีกทำให้เป็นนักเตะคนแรกครับที่สามารถคว้ารางวัลนี้มาครองได้ถึง 2 สมัยครับและเกมนัดชิงเจ้าตัวก็ทำได้อีก 2 ประตูอีกด้วยทำให้ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าอาร์เจนตินาจะไม่ได้มาถึงจุดนี้ได้หากไร้ชื่อผู้ชายที่ชื่อลีโอเนล เมสซี่ครับ และมาถึงตำแหน่งหน้าเป้ากันแล้วครับสำหรับในตำแหน่งนี้มีแคนดิเดตทั้งหมด 2 คนที่พวกเราเลือกกันมาครับ นั่นก็คือยูเลียน อัลวาเรสครับของอาร์เจนตินากับชิลูของฝรั่งเศสครับ ต้องบอกว่าทั้งสองคนเป็นใครก็ได้ครับ แต่สำหรับทีมงานพับสนามนั้น พวกเราขอเลือกเป็นยูเลียน อัลวาเรสครับ ด้วยผลงาน 4 ประตูในฟุตบอลโลกครั้งแรกของเจ้าตัวถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวครับ และเนื่องด้วยเจ้าตัวนั้นเล่นได้ค่อนข้างจะหลากหลาย สามารถขยับออกด้านข้างได้ แล้วก็หุบเข้าด้านในได้ครับทำให้เกมรุกของอาร์เจนตินาดูอันตรายทุกเมื่อครับ และพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าเล่นกันเข้าขากับเมสซี่สุดๆแล้วครับทำให้พวกเราเลือกขอเป็นยูเลียน อัลวาเรสครับในตำแหน่งหน้าเป้าครับ และผมขอแถมอีกหนึ่งตำแหน่งครับที่ต้องบอกว่าสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือตำแหน่งผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ครับ ผมขอเลือกเป็นลีโอเนล สคาโลนีครับโค้ชของทีมชาติอาร์เจนตินานั่นเองแหละครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าก่อนเริ่มบอลโลกหนนี้นั้นสคาโลนีถือเป็นโค้ชที่ถูกมองข้ามพอสมควรครับ เนื่องด้วยประสบการณ์น้อยครับ แล้วก็วัยของเจ้าตัวที่มาบอลโลกหนนี้ ด้วยสถิติผู้จัดการทีมอายุน้อยที่สุดอีกด้วยแหละครับทำให้ถูกมองข้ามจากหลายๆคนไปเยอะเลยแหละครับ แต่แล้วเจ้าตัวก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าเจ้าตัวมีศักยภาพมากแค่ไหนครับ ถึงแม้จะมีข้อผิดพลาดบ้าง แต่ต้องยอมรับว่าสกาโลนีนั้นน้อมรับทุกคำติชมครับ แล้วก็โดยรวมแล้วถือว่าผลงานดีเกินคาดเลยล่ะครับ และนี่ก็เป็นทีมยอดเยี่ยมประจำฟุตบอลโลกหนนี้ของทางทีมงานพับสนามครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้าง เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในตำแหน่งไหนก็แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และสำหรับทีมยอดเยี่ยมในสายตาเพื่อนๆนั้น เป็นทีมแบบไหน ลองคอมเมนต์กันมาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นั้นทีมงานพับสนามก็ขอฝากกันไว้เท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้หรืออยากให้เราทำคอนเทนต์แบบไหนก็เสนอกันมาได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราชาวพับสนามก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ